ANTIMONSTER LOOP อยู่นี่แล้วเอาจริงเขินมากเลยอ่ะคืออันนี้เนี่ยเป็นสายชาร์จนะคะที่อุ้มเนี่ยตั้งใจทำแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันว่าเป็นยังไงและอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ใช้งานกันคลิปนี้เนี่ยเอาจริงก็ไม่ได้มารีวิวอะไรหรอกมาสาธิตให้ดูแล้วกันนะคะว่าชาร์จกับมือถือรุ่นต่างๆมันเป็นยังไงบ้างหน้าตาเวลาที่แกะกล่องทุกคนได้ไปจะเป็นยังไงบ้างนะคะตอนนี้เนี่ยก็ขายไปกว่า 1,000 กล่องและ 1,200 กล่องประมาณนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยอ่ะยังไม่ได้โปรโมทเลยนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่ชอบแล้วก็สนับสนุนด้วยจริงๆเดี๋ยวจะมีสีต่างๆออกมานะคะแล้วจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นตัวที่เป็น USB 4.0 เนี่ยออกมาอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะมาดูตัวนี้กันก่อนละกันสำหรับตัว Loop นะคะ Loop ตัวนี้คนถามว่าไอ้240 วัตต์ Super Fast Charging เนี่ยถ้ามือถือเนี่ยมันไม่ถึงเนี่ยทำยังไงนะคะก็ต้องบอกว่าจริงๆเวลาที่เราชาร์จมือถือเนาะหรือว่าชาร์จอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับมือถือตัวสายชาร์จแล้วก็ตัวอะแดปเตอร์นะคะเดี๋ยวไว้มาคุยกันอีกทีนะคะทุกคนได้ไปหน้ากล่องจะเป็นอย่างนี้เลยเขียนด้านบน ANTIMONSTER นะคะตรงนี้เป็นโลโก้ Loop เนาะสีแดงนะคะสีเหลืองแล้วก็สีน้ำเงินเป็นแม่สีเลยด้านหลังก็เป็นสเปคนะคะเล็กๆน้อยๆมาเดี๋ยวแกะให้ดูกันนะคะเอาแกะเลยแป๊บนี่ดึงออกมาดึงออกมาปึ๊บดึงตรงนี้ออกมานะคะแวบเรียบร้อยออกมาแล้วขอวางกล่องไว้ตรงนี้ก่อนนะคะสีสันจัดจ้านแน่นอนค่ะแล้วก็ตัวนี้ซิลิโคนหนาตึบเลยนะวัสดุอุ้มเลือกมาเป็นอย่างดีแน่นอนสีอุ้มจิ้มเองนะคะตรงนี้นะเดี๋ยวให้น้องไฮไว้นิดนึงละกันนี่คือ warranty code ต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าสำหรับ warranty code เนี่ยคุณจะสามารถใช้งานได้1ครั้งนะคะแต่ว่าประกันให้ตลอดอายุการใช้งานเลยเพราะว่าอุ้มเนี่ยรู้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะเวลาที่คุณซื้อสายชาร์จแล้วจะไปเคลมใช่ไหมคะมันค่อนข้างจะเคลมยากเดี๋ยวมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นค่ะอุ้มก็เลยบอกว่าเอ้ยงั้นให้เคลมไปทุกกรณีเลย1ครั้งนะคะมาดูกันดีกว่าทำไมต้องเป็น3สีนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากดูทุกอย่างบนโต๊ะอุ้มดิ <laughs> คือมันเกิดจากที่อุ้มคิดว่าทำไมสายชาร์จมันถึงต้องน่าเบื่อเรารู้สึกว่าสีดำนะคะหรือว่าอาจจะเป็นสีนู่นนี่นั่นไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นักก็เลยอยากได้สีที่อุ้มชอบมากจริงๆนะคะก็คือสีแดงนี้ต้องแดงนี้นะเหลืองนี้และน้ำเงินนี้เท่านั้นนะคะของทุกอย่างในห้องอุ้มเนี่ยก็จะเป็นสีประมาณนี้ใช่ไหมคะตัวนี้เนี่ยเวลาที่เอาออกมานะคะมันจะมีเป็นฝาพลาสติกเนี่ยครอบเอาไว้นะคะเราจะทำการดึงออกมาแบบนี้ปึ๊บนะคะหัวทั้งสองข้างจะเป็น USB Type C บอกก่อนตรงนี้ว่าถ้าสมมุติใครนะคะอาจจะใช้อุปกรณ์ที่เป็น Lightning หรือ USB Type A คุณก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะคะไปหาแบบไอตัวแปลงมาคือตั้งใจอยู่ว่าจะเอาเข้ามาเหมือนกันนะคะแต่ว่าระหว่างนี้ยังไม่ได้เอาเข้ามาก็ไปหาตัวแปลงนะตัวละแบบ 50-60 บาทประมาณนี้เองนะคะก็สามารถใช้งานร่วมกันได้ค่ะแล้วก็ไล่มาอ๋อวัสดุตรงนี้นะคะจะเป็นอลูมิเนียมนะคะตัวหัวตัวข้อต่อของมันตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะสำหรับตัวข้อตรงนี้นะคะก็ดีไซน์ออกมาให้มันเก๋ๆแล้วก็เป็นตัวเชื่อมต่อนะคะระหว่าง2ส่วนที่เป็นสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินเนี่ยแบบนี้ด้วยค่ะโลโก้ ANTIMONSTER ค่ะจะอยู่เนี่ยที่ตัวสายนะคะปลายสายทั้งสองฝั่งอยู่แบบนี้นะคะเป็นสีขาวเนาะสำหรับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะไล่ไป มาเป็นตัวเกลียวตรงนี้ที่มีชื่อว่า LOOP นั่นเองค่ะ ลักษณะของเราเนี่ยเราจะทำมาแบบที่เป็นสปริงนะคะ สามารถยืดได้หดได้ตามสเปคนะคะ ในสเปคในกล่องจะเขียนว่าตัวนี้ยืดได้สุดอุ้มให้ดูเนี่ยค่ะยืดได้สุดนะคะอยู่ที่ 1.5 เมตร ตอนแรกๆที่ใช้งานเนี่ยตัวสปริงเนี่ยมันจะแน่นนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราปล่อยนะคะ มันก็จะกลับมานะคะ อยู่ในตำแหน่งเดิมแบบนี้ใช่ป่ะ แต่ตัวนี้มันยืดได้สุดนะคะที่ 1.5 เมตรนะ ทีนี้บอกไปเลยละกันว่าเวลาที่ไปใช้งานนะคะ ด้วยความที่ดีไซน์ของอุ้มเนี่ยอยากให้มันรู้สึกว่าพกพาได้ง่าย สุดท้ายมันจะกลับมานะคะ อยู่ในรูปแบบที่เป็น LOOP แบบนี้เสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใช้งานค่ะ ระยะที่จะรู้สึกว่าเวลาที่เราชาร์จแล้วมันไม่รั้งอ่ะคือประมาณ 90 นะคะถึง 100 เซนนะ 90 ถึง 100 เซนแล้วก็ถ้าสมมติเราเก็บไว้ในกระเป๋านะคะ พกพาไปแบบนี้นะก็จะอยู่ที่ประมาณเนี่ยประมาณนี้นะคะไซส์ประมาณนี้เองนะปึ๊บ ให้ดูกันนะคะ มันก็จะไล่จากสีน้ำเงินมาเป็นสีแดงเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็มาเป็นสีน้ำเงินสีเหลือง แล้วก็มาเป็นสีแดงเป็นสีน้ำเงินอีกทีหนึ่งประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัวซิลิโคนมันจะนุ่มๆนิดหนึ่งนะซิลิโคนจะนุ่มๆนิดหนึ่งค่ะโอเค งั้นอันนี้เนี่ยลักษณะภายนอกเนี่ยเอาให้ดูประมาณนี้ เดี๋ยวเรามา test กันจริงดีกว่าค่ะว่ามันเป็นยังไงบ้าง โอเค ตอนนี้ station charge ก็พร้อมแล้วเรียบร้อยนะคะ มาดูสเปคก่อนนิดนึงละกันว่า LOOP เนี่ยให้อะไรเรามาบ้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะรองรับการชาร์จสูงสุดที่ 240 วัตต์ค่ะ ความเร็วในการส่งข้อมูลสูงสุดนะคะที่ 480 Megabits per second ค่ะ หัวเป็น USB Type C USB Type C นะคะ เป็น PD 3.1 Transfer Speed ตัวนี้จะเป็น USB 2.0 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมา test กันเลยว่าเป็นยังไง ก่อนจะ test เอาก่อนนิดนึงเนาะ เวลาจะชาร์จนะคะ มันมีปัจจัยหรือมันมีอะไรที่เกี่ยวข้องบ้าง อย่างแรกคือมือถือหรืออุปกรณ์ของคุณค่ะ อย่างที่2นะคะคือหัวอะแดปเตอร์ อย่างที่3นะคะก็คือตัวสายชาร์จนั่นเอง ทั้งหมดจะต้องสอดคล้องกันนะคะ อธิบายง่ายเลยละกัน มือถืออ่ะคุณซื้อ S25 Ultra มานะคะ ชาร์จเร็วอยู่ที่เท่าไหร่ สมมุติตัวนี้เนี่ยคือ 45 วัตต์ใช่ไหมคะ เวลาที่เราไปซื้อหัวอะแดปเตอร์เราก็ควรจะดูหัวอะแดปเตอร์ที่มันสามารถรองรับได้สูงสุดเกิน 45 วัตต์ค่ะ จะเป็น 65 วัตต์หรือมากกว่านั้นก็ได้ เวลาที่เรามาใช้งานนะคะ ตัวมือถือของเราเนี่ยมันจะมีการ control รวมถึงตัวหัวเองนะคะ มันก็จะมีการ control อยู่แล้วว่า โอ้ มือถือเครื่องนี้นะชาร์จเร็วได้เท่านี้ หัวเนี่ยจะประมาณนี้จ่ายไฟออกมาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวสายชาร์จจะเป็นเหมือนตัวกลาง เพราะฉะนั้นเนี่ยการรับสูงสุดนะคะที่ 240 วัตต์ แปลว่ารับต่ำกว่านั้นได้ และตัวหัวนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีตัว e-marker อยู่นะคะ เพื่อช่วยเนี่ยทำให้ควบคุมนะคะว่าเอ๊ะความเร็วเป็นยังไงนะคะ ในเรื่องของการชาร์จความร้อนเป็นยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นอ่ะมาดูกันนะคะ เอาสาธิตเนี่ยเริ่มจาก S25 Ultra เลยละกันไหนๆก็อยู่ใกล้มือที่สุดนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะต้องขึ้นนะคะเป็นตัว Super Fast Charging 2.0 อ่ะเสียบเลยฟรึบเว็บดูกัน มาแล้วเรียบร้อยนะคะ Super Fast Charging 2.0 แปลว่านะคะ S25 Ultra รองรับอย่างแน่นอนค่ะ ตอนนี้ก็จริงๆเนี่ยมันเป็นมือถือเครื่องนึงที่ดีมากเพราะว่าอุ้มชาร์จปุ๊บนะคะ นี่แบตอยู่ประมาณ 50% ใช่ไหมคะ ก็จะเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 28.8 วัตต์แล้วเรียบร้อยเนาะ แบบนี้ค่ะว่าเวลาที่การชาร์จเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขอีกว่าความร้อนของตัวเครื่องนะตอนนั้นเป็นยังไงนะคะ แล้วก็แบตตอนนี้เช่นสมมติไปปลายๆแล้วประมาณ 75-80% มันก็จะชาร์จน้อยลงนะคะ มันก็จะชาร์จช้าลงไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะอันนี้ S25 Ultra ผ่านแล้วเนาะ ตอนที่ Z Fold 7 Z Flip 7 นะคะ มันจะเครื่องขึ้นเหมือนกันคือ Super Fast Charging นะคะ ก็เป็นเทคโนโลยีของเขาเนาะ มาดูกันว่าเป็นยังไง นี่เรียบร้อยนะคะ เสียบปุ๊บขึ้นปั๊บ Super Fast Charging นะคะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 10 วัตต์นะคะ 10 วัตต์อยู่ประมาณนี้เนาะ ไปต่อไปต่อมาที่ฝั่ง Android กันบ้างนะคะ Android เนี่ย ขอเริ่มจากนี้ดีกว่า vivo เดี๋ยวขอดู vivo กันนะ อ่ะ มาเริ่มจาก vivo นะคะ เอาที่ X4 เลยละกัน มาเสียบให้ดูว่าเป็นยังไงนะคะ X4 5 ปึ้ง เสียบไปปุ๊บขึ้นอะไร แวบรอแป๊บหนึ่งโอเค มาแล้วนะคะ Flash Charge 12% อ่ะ ก็คือตอนนี้แบตอยู่ที่ 12% รองรับเทคโนโลยีที่เป็น Flash Charge นะคะ Flash Charge เนี่ย ตอนนี้วิ่งขึ้นไปอยู่ที่ 40 กว่าวัตต์นะคะ 40 กว่าวัตต์ จริงๆตัวนี้เนี่ยไปได้สูงกว่านี้นะคะ ก็มันจะต้องใช้เวลาเนี่ยในการชาร์จเนี่ยไปเรื่อยๆนะคะ ก็เดี๋ยวมันจะค่อยปรับขึ้นไป 45 วัตต์อะไรแบบนี้ค่ะ ก็ขยับขึ้นไปเรื่อยๆ ทีนี้ไปกันต่อค่ะที่ Oppo กันดีกว่า หลายคนอยากรู้ว่า เอ๊ะ SuperVOOC ขึ้นมาวะ มาลองดูกันนะคะ เสียบเข้าไปปึ๊บ อันนี้ Oppo Find N5 นะคะปึ๊บ เป็นไงบ้าง เรียบร้อย Ultra Fast Charging นะคะ รองรับเทคโนโลยีที่เป็น Super VOOC นั่นเองค่ะ ก็เรียกว่าใครที่มีหลาย ๆ แบรนด์นะ ก็ไม่ต้องไปหาสายชาร์จอื่นนะคะ แต่อย่างที่บอกไปอะแดปเตอร์ของคุณต้องรองรับด้วยนะ ถ้าอะแดปเตอร์ไม่รองรับ มันก็ไม่มีประโยชน์นะคะ ค่าเท่ากัน ตอนนี้ก็ไล่ขึ้นไปเรื่อย ๆ นะคะ อยู่ที่ 21 23 อะไรแบบนี้ค่ะ มากันที่ Honor กันบ้างนะคะ ตัวนี้ค่ะ มันควรจะต้องขึ้น Max 100 วัตต์นะสำหรับ Honor เครื่องนี้ค่ะ มาแล้วเรียบร้อยขึ้นไหมปุ๊บ Max 100 วัตต์นะคะ Super Charge โอเค รองรับทุกเทคโนโลยีจากทุกค่ายที่อุ้มบอกกันไปนะคะ iPhone ก็ใช้งานได้นะสำหรับพอร์ตที่เป็น USB Type C นะคะ หรือว่าจริงๆ อุ้มเองก็ใช้กับตัวแล็ปท็อปอยู่นะคะ พวกแล็ปท็อปต่างๆที่เป็น Type C ก็ใช้งานได้หมดเลย แต่อย่างที่บอกไปค่ะว่าหัวอะแดปเตอร์เนี่ยต้องรองรับนะคะ ไปถึงมาตรฐานนั้นๆด้วยเนาะมันถึงจะไปด้วยกันได้ค่ะ บอกแบบนี้นะคะว่าอุ้มเนี่ยได้ทดสอบนะคะกับตัว power bank ที่มันรองรับอย่างตัวเนี้ยมันนะคะจ่ายได้ที่ 140 วัตต์ใช่ไหมคะ ตัวสายเนี่ยได้ที่ 240 วัตต์ แล้วก็มี power bank เนี่ยที่รองรับนะคะไปสุดเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนั้นนะคะก็คือไปที่ max 140 วัตต์ หลังจากที่ทดสอบนะคะ ใช้งานได้ถึงจริง ๆ อย่างที่บอกไปนั่นเองเรียบร้อยสำหรับการทดสอบการชาร์จนะคะ แต่อยู่กับอุ้มทั้งทีเราต้องมาชั่งน้ำหนักกันหน่อยอยากรู้ว่าน้ำหนักเป็นยังไงบ้างนะคะมาดูกันเนาะปึ๊บน้ำหนักอยู่ที่ 57.3 กรัม อ้าว เบากว่าในสเปคที่เขียนไว้อีก เพราะฉะนั้นเนี่ยใครนะคะที่อยากจะเอาไปใช้ในการพกพาเนี่ยก็ไม่ได้หนักจนเกินไป หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะไปเสียบกับ power bank นะคะ แล้วก็ใช้งานก็จะเท่ๆหน่อยนะในรูปแบบประมาณนี้ อีกอย่างนึงที่อยากจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะหมุนเนี่ยตัวหัวมันเนี่ยมันจะหมุนได้นะทุกคน เป็นเกลียวนะคะ หมุนเนี่ยดึงออกมาได้ทั้งด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงออกมาที่หัวตรงนี้ดึงออกมาได้เลยเนาะอุ้มจะให้ดูนิดนึงว่าอันนี้ค่ะ เราเลือกอุปกรณ์เนี่ยเราเลือกวัสดุเนี่ยในการหุ้มเนี่ยมาอย่างดีนะคะ แล้วก็ภายในค่ะตัวนี้จะมีชิปที่เป็น e-marker ที่อุ้มเล่าให้ฟังกันไป แล้วสิ่งที่ทำให้ตัว LOOP เนี่ยมีความแตกต่างเลยจริงๆนะคะ ก็คือการเลือกสเปคเนี่ยตัวสายไฟที่อยู่ข้างในค่ะ ทุกอย่างก็คือเลือกมาอย่างดีแล้วนะ แล้วก็อุ้มเนี่ยใช้งานมา เรียกว่าสักพักนะ 6 เดือนแล้วมั้งที่ใช้งานมานะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นสายชาร์จหนึ่งที่เวลาพกไปไหนมาไหนอะรู้สึกถึงความเป็นเอกลักษณ์อะรู้สึกถึงความแบบแตกต่างไม่เหมือนอะไรเลยในตลาดนี้นะคะ ก็อาจจะขอฝากเอาไว้เนาะสำหรับทุกคนนะคะ ที่กำลังหาสายชาร์จอยู่คนนึงเนี่ยก็มีสายชาร์จได้หลายเส้นใช่ไหมทุกคน อุ้มก็เลือกสีนี้นะคะว่าเป็นสี RYB นะคะ Red Yellow แล้วก็ Blue ใช่ไหมเดี๋ยวมันจะมีสีอื่นๆออกมานะคะ มีทั้งสีพาสเทล มีทั้งสีม่วงส้มเขียวประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีอีกหลายสีที่จะออกมาหลังจากนี้ แต่ว่าบอกก่อนว่าตัวนี้จะเป็นตัว original นะคะ ที่จะมีวางขายอยู่ตลอด แต่ว่าสำหรับสีอื่นๆนะคะ อุ้มคิดว่าจะเป็นการวางขายในรูปแบบที่เป็น limited edition อาจจะมีแค่ 399 เส้นนะ หรืออาจจะเป็นสัก 500 เส้นอะไรแบบนี้นะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปที่ราคา 590 บาท นี่คือสิ่งทั้งหมดนะคะที่ทุกคนจะได้ไป แล้วก็เดี๋ยวจะมีตัวที่เป็น USB 4.0 เนี่ยออกมาต่อจากนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีว่าเป็นยังไงอ่ะวันนี้นะคะฝากไว้เท่านี้ละกันสำหรับตัว ANTIMONSTER LOOP ของอุ้มเองนะ ขอพูดคำนี้เลยว่าอันนี้คือของอุ้มเองนะคะ แล้วก็ใครที่เห็นเนี่ยก็คงจะนึกถึง หลาย ๆ อย่างนะที่คุณชื่นชอบกันรวมถึงนึกถึงอุ้มด้วยนะคะ ก็จะดีมาก ๆ เลยอ่ะฝากไว้ประมาณนี้ละกันนะคะ ใครสนใจก็สามารถ add นะคะ Line @antimonsterbkk นะ หรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กันหน้ากับ Loop ตัวนี้นะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะชูแวบแล้วตอนนี้นะคะ Loop เองก็มาครบทั้ง 3 คอลเลกชันแล้วค่ะ ข้อที่ 1 นะคะที่ทุกคนเห็นกันไปค่ะ ก็คือรุ่น Origin นะคะ ที่เป็นสีน้ำเงิน ข้อจะเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็สายตรงเนี่ยจะเป็นสีแดง คอลเลกชันที่ 2 เรานะคะคือฟิวชั่นค่ะ ก็คือจะเป็นสีม่วงนะคะ ตรงสายตรงเนี่ยจะเป็นสีส้มนะคะ แล้วก็ข้อจะเป็นสีเขียวค่ะ และคอลเลกชันที่ 3 ค่ะเพิ่งเปิดตัวกันไปสดๆร้อนๆนะคะ นี่คือสีที่ชื่อว่ามาการองนั่นเองค่ะ น้องน่ารักมากนะ ตัวนี้นะคะตรงที่เป็นโรเนี่ยจะเป็นสีเขียวมิ้นท์ค่ะ สายตรงของเขานะคะจะเป็นสีชมพูพีชค่ะ แล้วก็ข้อนะคะจะเป็นสีเหลืองเลมอนนั่นเอง ทั้ง 3 สีนะคะ ก็พร้อมให้จับจองกันแล้วณวันนี้ค่ะ ทั้ง 3 ตัวราคาเท่ากันนะคะที่ 590 บาทค่ะ มีรับประกันนะคะ ตลอดอายุการใช้งานเนี่ยให้ 1 ครั้งค่ะ แล้วก็การชาร์จนะคะ ก็ชาร์จเร็วสูงสุดเนี่ยที่ 240 วัตต์นั่นเอง เอาว่าไม่ว่าคุณนะคะจะเป็นสายหวานหน่อยนึง จริงผู้ชายก็ใช้งานได้นะอุ้มว่ามันก็สวยดีอุ้มก็ชอบนะคะสำหรับผู้ชายแต่ผู้หญิงเนี่ยแน่นอนว่าคุณต้องชอบสีนี้นะคะ หรือว่าอันนี้นะคะก็จะเป็นสีหลักของเราเนี่ยที่สีโปรดอุ้มแล้วกันเนาะน้ำเงินเหลืองแดงค่ะ ขายดีมากหมดเร็วมาก เอาว่าอุ้มเนี่ยเอาลงนะ Shopee ยังไม่ได้บอกใครเลย แป๊บเดียวของก็หมดแล้วนะคะ แล้วก็สีนี้นะคะก็จี๊ดสะใจหลายๆคนก็ชอบเช่นเดียวกันนะคะ กับสีม่วงส้มแล้วก็เขียว เพราะฉะนั้นขอฝากด้วยนะคะ ก็ทั้งหมด 3 สีตอนนี้ เดี๋ยวจะมีเปิดตัวใหม่เพิ่มเติมนะคะ ทั้งหมดรวมกันเนี่ยจะมีทั้งหมด 5 สีด้วยกัน ยังไงเดี๋ยวรอติดตามนะคะ แล้วก็เดี๋ยวทิ้งท้ายไว้ด้วยสิ่งนี้ นี่คือสายตรงนะคะอันนี้เราชื่อ Loop ใช่ป่ะ อันนี้ชื่อ Flat เนาะสายตรงตัวนี้จะเป็น USB 4.0 นะคะ ความยาว 2 เมตร เดี๋ยวไว้อุ้มมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงว่าสายตรงยาวแล้วก็ความเร็ว speed ดีส่ง Data ได้ดี มันเป็นยังไงนะคะเดี๋ยววันนี้ฝากไว้เท่านี้ละกันฝาก Loop ด้วยนะทุกคนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่กันได้สวัสดีค่ะ